ไอ้เหี้ยมันมาหรือเปล่าไม่กล้าเข้าเลยตอนเนี้ย ลืมวิธีแล้วนะว่าต้องวิ่งลายไหนเนี่ย โอ้โห ไอ้สัตว์ ใครมึงมากดไลค์ตอนนี้วะ
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting down, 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 down?
ลุกลุกได้แล้วนี่เหรอเมื่อตอนนั้นมันมันอ้วกอยู่ตรงไหนนะมันอ้วกอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ๋อนี่ไง วิ มีคนเล่นคุณใส่ละ อันนี้คือ ฝั่งรูปฝั่งรอยเออ สรุปแล้วกูก็ไม่มีที่ไปแม่งมีที่เดียวให้กูเข้าไปอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรบังคับขู่เข็นอะ ถ้างั้นแกล้งพี่เบล อย่า jump scare กูนะ เนี่ยมึงมีตู้ล็อกเกอร์ไอ้สัตว์ เช็คเช็ค มึงนี่ก็รู้ดีจริงๆเลยนะ <laughs> ผมโกรธป้าป้ามาเล่นอะไรตอนจะนอน แล้วหมาบ้านผมมักหอนตอนค่ำอีก ก็ป้าให้โหวตแล้วอ่ะ ไปนู่นเลยมึงอ่ะเออ ไม่กดแท็บอ่านหน่อยเหรอ อ่านอ่านอะไรมึงจะให้กูอ่านอะไรอ่ะ ตอนนี้คือกูไม่มีกระจิตกระใจอ่านที่อะไรทั้งสิ้น ขนาดกูเคยเล่นผ่านไปแล้วนะแต่กูก็ลืมแล้วว่าแม่งกูต้องทำยังไงต่อ เอาแล้วสรุปแม่งไปแล้วเหรอเนี่ย ผมยังไม่ได้โหลดเลย โหลดอะไรโหลดโหลดเกมอะไรอะลูก อึ๊บ เจ้า โอเคไม่อยู่ละ โล่งละกูวิ่งเลยละกัน กูไม่สนไอ้เหี้ย เช็ค อ่าไอ้เหี้ยล็อกเกอร์ล็อกเกอร์มึงเยอะ ล็อกเกอร์มึงเยอะจังวะ เสียงอะไรวะ เอ้าเอ้า เออไอสัตว์ ไอ้เหี้ย มึงแตกซะกูตกใจอ่ะ เบลเลิกมาได้ เลิกมาได้เลิกนะฉันกลัวแกเบล เบลไปทางโน้นโหวตป้าผมขอโทษพิมพ์ไทยถูกๆผิดๆอ๋อ เออประตูใช้ไม่ได้โอเคป้าต้องไปหาไอ้ ไอ้สัตว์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 มึงจะโผล่มาอย่างนี้ <laughs> ไอ้เหี้ย เดินไปนู่นนะมึงเดินไปนู่น มึงตกมาทำไมมึงเดินไปนู่น อ่าไอ้เหี้ย ตก เดินมาหากูเลยทันทีสัตว์ ไปนู่นไม่มีใครอยู่เชื่อกูเหอะอยู่นู่น อยู่นู่น ไอ้เหี้ย อยู่ใกล้กูจังวะ <laughs> ตกใจใจหายใจคว่ำ เชื่อกูแล้วใช่ไหม ทำไมเสียงตีนมึงอยู่ใกล้จังวะเฮ้ย เออไปนู่น มันไปยังวะ เอาเสียงคัตเตอร์ยังอยู่เลยลูกเอ้ย มึงรีบไปได้แล้วไอ้เหี้ย กูเห็นมึงเล่นแล้วกูนึกถึงพี่เอกเลยว่ะโอ้อย่าเอากูไปเทียบกับพี่เอกเลยไอ้สัส พี่เบลอย่ามาทางนี้เอาไฟฉายทุบมันเลย เอางั้นเลยเหรอลูกคิดว่าจะทุบมันได้เหรอลูก มาแล้วป้าป๋ายินดีครับ พี่เอกช่วยหน่อย พี่เอกก็ช่วยไม่ได้ลูกพี่ว่าพี่เอกน่าจะกรีดหนักกว่าอีก เอาแล้วอันนี้คือป้าป่าออกไปได้ยังวะ ตรงนี้ไม่มีใครเบล เอออะวัดดวงเลยอะ อีเหี้ย เฉพาะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ขอนั่ง กูบอกเลยอะ ไปทำอะไรตรงนั้นวะนะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ มันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยมันมาหรือเปล่าไม่กล้าเข้าเลยตอนเนี้ย ลืมวิธีแล้วนะว่าต้องวิ่งลายไหนเนี่ย โอ้โห ไอ้สัตว์ ใครมึงมากดไลค์ตอนนี้วะ เบลน่าจะเล่นของใส่คนอื่น แล้วของเข้าตัวเลยเลยตายอ๋อโอเค ต้องรอดูต้องรอดูลูก ว่ามึงกดสีนั่งเถอะอย่ายืนเลย ดีครับสวัสดีครับ อีเบลอย่าเล่นคัตเตอร์เดี๋ยวมันบาดมือ ไอสัตว์ใครแม่งกดไลค์ตอนนี้วะ ชุบ ชุบ เชงเงอ มันไปไหนแล้ววะ อย่ากดตายอย่ากดนะตกใจจริง สรุปมันไปไหนแล้ววะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเฮียมันมามันมามา ชะเง้อ สงสัยมันน่าจะ สงสัยมันน่าจะไปแล้วลูก ป้าขอย่องนะลูก ชึบ ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังวะ ไม่เห็นลูก ไม่เห็นป้าควรไปตรงไหนโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้ย ไอ้สัตว์เฮ้ย เอฟ ซี นะป้าป๋าขอบคุณครับ ป้าป๋านอนไม่หลับเนี่ย เอาจริงๆป้าไม่ได้ ไม่ได้กลัวผีไปแต่ป้าตกใจ เออ เอาเข้าไป สนุกมันมือเลยแม่งเอ้ย ไงเหมือนเสียงมันมาใกล้ๆป่ะ ปึ๊บชะเง้อคอโดนนิดหน่อย โอ๊ย ล่าสุดกูตกใจเสียงแชร์เลยสัส ขอบคุณสำหรับการแชร์ครับผม ถ้าเพจมึงส่งดาวได้นะกูส่งรัวๆเลยไอ้สัตว์เอ้ย พอเดี๋ยว พอเดี๋ยวป้าหัวใจวายตายกลาง stream ป้าป๋าเปลี่ยนเสียงกดไลค์ตกใจไม่ได้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกๆไม่มีอะไรเล่นลูก เฮ้ยมันมามันมามันมา ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหมือนมันจะไปแล้วนะ เฮ้ยใช่มันไปแล้ว ป้าไปตรงนี้เฮ้ย เหี้ย เจอปะนะ สวัสดีค่ะมาครั้งแรกสวัสดีครับ โอ้ยเอ้ย มึงเดินไปนู่นเออ เออ <coughs> ถ้ามาครั้งแรกเอ่อฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้มาเล่นไอ้ Home Sweet Home แบบยิงยาวเลย มึงไปยืนอยู่ทำไมตรงนั้นกูไม่กล้าเข้า มาได้ถูกเวลามากมาตอนปาเล่นเกมผี ตายดูตายเดินไปโน่นใช่เดินไปโน่น เอ้ย ป้าป้าไปได้ไหมเนี่ยถ้าป้าไปมันน่าจะเห็นนะ เงออุ้ยเฮีย เงออุ้ยมันมาลูกมันมามันมา <laughs> กูจะเล่นจบไหมเนี่ยวันเนี้ย เงอเอ๊ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮีย เขามึงมึงจะเข้าช่องไหนไอ้สัส ไปโน่นนะมึงอะไปโน่นเออไปเล่นตรงนู้น อืมไม่ต้องหัน ไม่เห็นกูหรอก ไม่เห็นกู ใช่ไม่เห็นกูหรอก กูเก่ง เออไปโน่นแหละมึงอะ แล้วสรุปกูต้องไปไหนเนี่ย กดไลค์รัวใจะเย็นลูก <laughs> ชะเง้อดิอู้มันจะกลับมาแล้วลูกรอมันไปอีกหรอก ป้าต้องไปประตูตรงนั้นเหรอ น่าจะเป็นประตูตรงนั้นหรือเปล่าที่ป้าต้องไปเออต้องลองดู เบลอย่าเดินบ่อยดิเดี๋ยวปวดขา อีเบลมึงจะเดินวนทำไมทั้งทั้งที่มึงวาดได้เออจริงลูก ป้าไปเล่น Home Sweet Home Survivor ค่ะป้าเอ่อป้ายังไม่ได้ซื้อเลยลูก <laughs> น่ากลัวมากน่ากลัวจริงครับน่ากลัวจริง <coughs> ไปเอาฟิวไงฟิวขาดเออว่ะไอ้เหี้ยแล้วฟิวอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้ววะ อุ๊ยไอ้เหี้ยมันกำลังมาอีกรอบแล้วกูมัวพิมพ์ <laughs> ป้าฆ่าผีได้ค่ะเฮ้ยฆ่าได้เหรอทำไงอะ เอาละมาหาความรู้จาก stream แล้วตอนเนี้ย บอกบอกแค่วิธีฆ่านะแต่ไม่ต้อง spoil นะลูก อุ้ยเหี้ยตกใจเลยสัตว์ เอ๊ะมันเป็น เลี้ยวเลี้ยวดิ เออมันเลี้ยวแล้วป้าไปนู่น ป้าไป ไปไปขยับขยับ สวย ฮู้ โอ้ยเชี่ย โอ้ย สัตว์เลย ใครมันกดไลค์ตอนนี้เนี่ย กดไลค์กดไลค์ป้าจะได้ตกใจเนี่ยแม่งจะฆ่าป้า ไม่ใช่ผีเบลค่ะอ๋อเป็นผีตัวอื่นเหรอ น่ากลัวครับน่ากลัวจริงครับน่ากลัวจริง มามาใหม่ขอฝากกดไลค์ด้วยนะครับหนูขอโทษ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <laughs> ตกใจเลยกู ไม่ใช่มึงไม่ใช่ฟิวมึงไม่ใช่ฟิว เฮ้ยหรือว่าต้องถอดฟิวจากไอ้นี่ เดี๋ยว นี่ไงนี่ไง เข้าเข้าเร็วเออ <laughs> เป็นผีนางรำค่ะ อ๋อผีนางรำผีนางรำน่าจะเป็นภาคสองลูก แล้วคือกูอยากรู้กูแค่หยิบฟิวแต่วิทยุเปิด กูอยากชอบเลยเฮียฟิวบลูทูธ มึงไปโน่นเลยไปเล่นตรงนู้นไปไปเล่นที่เดิมมึงอะเออไปไอ้เชี่ยโอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ใครไม่กดไลค์อีกแล้ววะ โอ้ย แม่งเอ้ยกดไลค์ไม่ สงสารสุขภาพจิตกูเลย ทั้งเก้าอี้ทั้งโต๊ะ ดันใช้ไม่ได้ถ้าใช้ได้กูฟาดหัวแม่ง <laughs> น้องครับนี่ไม่ใช่ Home Sweet Home Survival นะ <laughs> ป้าครับป้าครับผีในเกม Home Sweet Home Survive ได้ค่ะอ๋อ มันเป็นคนละเกมใช่ไหมแต่นี่ป้าเล่นไอ้นั่นไง สรุปออกได้แล้วใช่ไหม กูปิดมึงก่อนเลยสัตว์ ย่อย่อย่อ ชะเง้อ ไปไหนแล้ววะ ชะเง้ออุ้ยมันมันมันเล่นที่เดิมจริงๆ สวัสดีสวัสดีครับ <coughs> มาใหม่ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ เฮ้ยชะเง้อเฮ้ยกูบอกไปเล่นที่เดิมแม่งไปเล่นที่เดิมจริงว่ะไอ้เหี้ย ผมกลัวแต่ก็ดูใช่ป่ะมันสนุกนะมันได้ลุ้นนะ ไอ้เหี้ยมันกลับมา เออโอ้ยเหี้ย ใครแม่งกดไลค์อีกแล้ววะ มึงช่วยเก็บไปกดไลค์ตอนช็อตอื่นที่กูไม่เจอผีได้ไหมไอสัตว์กูตกใจแม่งหัวใจจะวาย บทสวดก็ช่วยป้าจากอีเบลไม่ได้หรอก <laughs> หนูไม่กล้าเข้าน้ำ เข้าได้ลูกเข้าได้แค่จะมีเพื่อนเขาด้วยลูก <laughs> ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ เอาไอ้เหี้ยเดินวนกลับแล้วไปยัง ไปยัง ไปเล่นตรงโน้นนะมึงอะ ไปเล่นตรงโน้น ไปเล่นตรงเดิมมึงอะ เออไปเล่นตรงโน้นมึงอะ <coughs> เอ๊ะไอ้ตรงนั้นคืออะไรเข้าได้ปะ อ่าแล้วกูอยากรู้อยากลองแล้วล่าสุด <laughs> ไม่ต้องเข้า เอ้ยเดี๋ยวลูกใจเย็นนะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วย กดไลค์เพื่อเป็น เพื่อให้ป๋าตกใจวายหัวใจวายอ๋อไม่ต้องเข้าเอ้ยไม่ต้องเข้าก็กั้นไว้อย่างนั้นเหรอลูก ห้าชั่วโมงจะเล่นจบไหม <laughs> กลัวไม่จบเพื่อน กลัวใช่ลูก ถ้าคนกลัวคือกลัวเลยกลัวบวกขำคนกดไลค์ คือดีมาก เนี่ยลูกกูแต่ละคน ผมเข้าเป็นเพื่อนเปล่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยก็เป็นคนอย่างเงี้ย ผมกลัวครับป้า ใช่ลูกป้าก็กลัวลูก ระวังผีหัวขาด ตอนนี้ผีหัวไม่ขาดหรอกลูก ใจป้าจะขาดแล้วลูก ไม่เป็นไรค่ะไม่เข้าแล้ว <laughs> สรุปมันไปไหนแล้วเนี่ย ป้าวันนี้คนดูเริ่มเยอะแล้วอ้าวใช่เหรอลูกตอนนี้ป้าเห็นดูกันอยู่แค่สักอุ้ยโย มึงจะเบรกทำไมเราโอ้ย มึงเนี่ยนะ เออ <laughs> ไปละกู <laughs> โอเคเราต้องย่องเราต้องย่อง <coughs> เราต้องย่องเอาฟิวไปใส่ลูก เราไม่มีฟิวเราก็เหมือนเราขาดฟิวอะลูก นี่ใส่ฟิวลูก ใส่ฟิวลูก ใส่ฟิวลูกใส่ฟิวแล้วกดลูกกดแล้วนั่งลูกเร็วเร็ว เร็วลูกเร็วเร็วอย่ารอช้าไอ้สัตว์เร็ว <laughs> เออไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูใจจะวายตาย เดี๋ยวไปเป็นเพื่อน อยู่อย่างนั้นแหละ ระวังครับป้าโอ้ยระวังเกรงใจระวังสุดชีวิตแล้วลูกเกรงใจค่ะ คนดูขึ้นไปหกคน ช่วงหนึ่งเลยนะของมึงอ่ะใช่เหรอเฮ้ยสุดยอดเลยวะ ไม่ต้องเกรงใจ ไอ้ดีก็ล่อยิงอย่างเดียวเลย กูไม่สนอ่ะกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งเอาดิใครแม่งจะทำอะไรกู หึ อ้าว อะไรล่ะเนี่ยสายสิญจน์ อ้าว ชิบหายแล้วแล้วกูจะไปยังไงอ่ะ อ้าวมึงมีฟิวอยู่แถวนี้เหรอ เฮ้ยพูดเป็นเล่น อ้าว ชิบหายแล้วลูก กลับออกก็ไม่ได้ป้าโดนขังแล้วลูก <coughs> ระวังหัวใจวายนะป้าเป็นห่วง กลัว ป้าถ้าผมเล่นเกมนี้นะผมว่าคำหยาบมาเต็มโอ้ขนาดนี้ป้าก็คำหยาบแล้วลูก แล้วฟิวมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำกูขาดฟิวอีกแล้ว แล้วกูต้องไปหาฟิวจากไหนอะกดได้เลยเหรอ อุ้ยเจ้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่าช้าเร็ว
เร็วสิ เร็ว
เออเอาเข้าไป วิ่งดิเอเอวิ่งเอ เออ <laughs> มึงจะขยับมาทำไม เออ เออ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 เอาเข้าไปอีนี่อีนี่ เดี๋ยวกูก็ถีบซ้ำแม่งซะหรอก โอ้